The faster you pedal your bike, the faster the other.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังรีวิวซีซั่นสองนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวหนังใหม่เรื่อง Jackass Forever เข้าสู่ภาคที่สี่แล้วนะครับสำหรับทีม Jackass ทีมสตันท์สุดเกรียนที่จะมาสร้างความแผลงฤทธิ์ในแต่ละการละเล่นต่างๆที่แบบว่าโหดเถื่อนฮาสัปดนตลอดทั้งเรื่อง ใครที่เป็นแฟนคลับของ Jackass อยู่แล้วต้องไม่พลาดภาคนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าทีมนี้นี่อยู่กันมานานมากๆ ต่อให้พวกเขาเนี่ยดูจะอายุเยอะขึ้นมากเท่าไหร่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงสร้างความแผลงฤทธิ์สร้างความปวดให้ตัวเองเจ็บตัวกันไปตามๆกันเลยทีเดียว และด้วยความที่ผมเนี่ยก็ได้ดูหนังของ Jackass มาเกือบทุกภาคเลยก็ว่าได้นะครับผม ตั้งแต่ Jackass The Movie Jackass Number two Jackass ทรี ดี จนมาถึงภาคนี้ครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่า Jackass Number two ภาคสองเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับผม ผมจะได้ดูแค่ Jackass The Movie ภาคหนึ่งกับ Jackass ทรี ดี ภาคที่สามนะครับผม บอกได้เลยว่าเสน่ห์ของ Jackass นี่ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ ความรู้สึกหลังดู Jackass Forever จบไปครับ ไม่มีอะไรบรรยายมากมายครับ บอกได้เลยว่า ฮาเถื่อนถอยสุดๆเลยล่ะครับ มันไม่ต้องบรรยายมากมายครับ เพราะว่าด้วยความที่เขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่า มันไม่จำเป็นต้องมีเส้นเรื่อง ก็คือแบบว่ารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมาละเล่นต่างๆ ให้คนดูได้หัวเราะ คนดูมีความสุข มีความขำขันไปกับการดูหนังไปตลอดทั้งเรื่องนะครับผม เส้นเรื่องสำหรับ Jackass ไม่สำคัญครับ สำคัญตรงที่ว่าในแต่ละ part เนี่ยเขาเนี่ยจะเล่นอะไรแผลงฤทธิ์กันบ้างนะครับผม แต่ต้องขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าหนังเรื่องนี้ สิบแปดบวกนะครับ สิบแปดบวกนะครับ ผมเชื่อว่ากลุ่มคนโลกสวยไม่เหมาะกับหนังนี้แน่นอน แต่ถ้าใครที่เป็นสายเถื่อน สายถอย สายเจ็บตัว ชอบดูอะไรห่ามๆ สิบแปดบวก สิบแปดบวกเนี่ย ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน บอกด้วยว่าภาคนี้เนี่ยเขาจัดเต็มให้คุณตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปดูภาคหนึ่งภาคสองภาคสามมาเลยนะครับผม แต่ถ้าใครที่อยากจะรู้จักเหล่าสมาชิกของทีม Jackass มากขึ้นเนี่ย ก็สามารถไปย้อนดูตั้งแต่ภาคแรกนู้นเลยก็ได้นะครับผม บอกได้เลยว่าสุดๆเลยนะครับ Jackass ในภาคนี้นี่มีอะไรที่ผมอยากเล่าเยอะมาก แต่ผมไม่อยาก spoil เอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ Jackass ก็คงรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแบบสตันท์สุดเกรียนแบบสายเถื่อน ชอบทำอะไรกินเกรียน ชอบอะไรทำให้ตัวเองเจ็บตัว ต่อให้ในปีนี้เนี่ยพวกเขาจะเริ่มมีอายุมากขึ้น แต่พวกเขาก็เจ็บแล้วไม่เคยจำเลยครับ ยังคงหาทำกับเรื่องห่ามๆอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าในแต่ละ part นี่ไม่มีคำว่า drop มันจะเพิ่มเลเวลความห่าม ความเถื่อน ความเจ็บตัวที่มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผมสำหรับภาคนี้บอกเลยว่าผมนั่งขำแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีบาง part ที่ว่าเจ็บตัวถึงขั้นแบบต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้นะครับผม ไอ้ขำก็ขำ ไอ้สงสารก็สงสาร แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ทุ่มทุนสร้างทั้งแรงกายและแรงใจเพื่อที่จะทำให้คนดูทุกคนที่เข้ามาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยได้มีความสุขนะครับผมขณะผู้กำกับเจฟทราเมนก็ยังเข้ามาร่วมจอยไปกับพวกเขาด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากทำงานกันเป็นทีมชอบเลย ตามที่ผมเล่าเลยครับก็ไม่อยาก spoil อะไรที่มันมากเกินไป แต่บอกได้เลยว่าเถื่อนฮาสถุนถอย และก็ตลกด้วยนะครับผม มาพูดถึงทีมนักแสดงกันบ้างดีกว่านะครับ ทีมนักแสดงก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายนะครับผม ถ้าใครเป็นแฟนคลับเดนตาของ Jackass อยู่แล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นป๋าจอห์นนี่น็อกซ์เวล คริสพอร์ติอุส วีแมน เพสตันเลซี่ แล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับผมที่ยังคงสรรสร้างหาทำไปกับเรื่องที่มนุษย์มนาเขาไม่ทำกันนะครับผม พวกเขาก็ยังคงสร้างความสนุกความเกรียนจัดเต็มเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ได้มีการเปิดตัวคลื่นลูกใหม่ของทีม Jackass นะครับผม สมาชิกใหม่แต่ละคนก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมบอกได้ว่าสมาชิกใหม่นี่ไม่ drop เลยครับ มีบทบาทเท่าๆกันเลยนะครับผม เรียกได้ว่าทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่บทบาทเด่นทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้กำกับก็ยังเข้ามาร่วมจอยกันได้เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก สุดท้ายสิ่งที่ผมจะพูดนะต่อไปนี้เนี่ย มันก็ไม่เชิงข้อเสียนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าใครที่เป็นแบบว่าประเภทคนโลกสวยอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะกับหนังเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความ สิบแปด บวกเยอะอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่แบบว่าเลือดตกยางออก โป๊เปลือยก็มีนะครับผม มีโป๊เปลือยด้วยนะครับผม และด้วยความที่พวกเขาเนี่ยเป็นถึงขั้นแบบทีม stunt มืออาชีพอยู่แล้ว ก่อนหนังจะเริ่มเนี่ยเขาได้มีการบอกคำเตือนช่วงหนังจะจบเนี่ยเขาก็ได้เตือนอีกครั้งว่าการแสดงที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นสตันท์แมนระดับมืออาชีพเลยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยอย่าแม้แต่คิดจะลองทำตาม ผมเชื่อว่าแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยก่อนที่เขาจะถ่ายทำเนี่ยเขาได้มีการฝึกซ้อมมาเยอะมากๆเลยละครับ ก่อนที่เขาจะเริ่มถ่ายกันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาฝึกฝนกันมาเยอะอยู่พอสมควรเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆ ให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้หัวเราะไปกับสิ่งที่เขาเนี่ยจะต้องโดนอะไร ขอสรุปแล้วกันนะครับผม Jackass Forever เป็นภาคต่อที่ยังคง level up ความเถื่อน ความเกรียน ความแสบอีกเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ และก็ถือว่าเป็นการส่งไม้ต่อสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมเผื่อแบบว่าภาคต่อไปหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เห็นกันแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการส่งไม้ต่อได้อย่างดีเลยนะครับผม และขอบอกอีกครั้งว่าหนังเรื่องนี้ สิบแปด บวกนะครับ Jackass Forever ผมขอให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบครับผม ขอจบการรีวิวกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ขอฝากคนที่จะเข้าไปดูหนังด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยของโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิด ล้างมือบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเกรียนหนังรีวิวซีซั่นสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
We have winners and we have Steve-O.
It ain't a bunch of NASA scientists writing this.
What did you guys do to Eric?
Fail to prepare, prepare to fail.
You still got those million dollar teeth, that's for sure. <laughs>
Oh, oh my gosh. Oh my God.